ช่วยกันเด็ดผักเนี่ยนะ เตรียมของงานแต่งนะ แต่งพรุ่งนี้ เด็ดผักอะไรนะ โหระพา ไม่รู้จะใส่อะไรนะ ขนมจีนหรือว่าใส่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเด็ดเตรียมไว้ค่ะ
แม่นอยู่ดอก พอดีโง่ไปกินเบิด
เตรียมสับเนื้อไว้แล้วค่ะ เตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้เลย พรุ่งนี้วันแต่งก็จะได้ไม่ฉุกละหุกค่ะ ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ทันนะ ต้องเตรียมไว้ให้เสร็จตั้งแต่วันนี้เลย
เออ ใช่กันนี่ มันเอากว่านั้นอยู่ เปลี่ยน เปลี่ยน มันหนัก
ดูมะละกอค่ะ ลูกใหญ่มากเลย มือเดียวยกไม่ไหวแน่ สงสัยต้องอุ้มค่ะ มะละกอไว้ตำส้มตำนะ นี่ ลูกนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เนี่ย หนักมากเลยค่ะ เนื้อสงสัยจะแน่นค่ะ เนี่ย ลูกใหญ่ เห็นไหมคะ ลูกยาวด้วย ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยค่ะ มะละกอเนี่ย เนี่ย ลูกนี้ทั้งยาวทั้งใหญ่ค่ะ ดูลูกที่เขาผ่าแล้วนะ นี่ สุกหรือยัง อ๋อ เหลืองๆ แล้วค่ะ มาค่ะ ใครอยากกินส้มตำมะกอก สดๆ จากต้นเนี่ย นี่มาเป็นถุงเลย ถุงใหญ่เลยนะเนี่ย ใครชอบรสไหนก็จัดไปเลยนะคะ ส้มตำ ตำไทย ตำปลาร้าค่ะ ใส่มะกอกนี่จะอร่อยมาก ขาดไม่ได้ค่ะ งานไหนงานนั้นส้มตำนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ พอดีว่าทานไปแล้วค่ะ ก็เลย ไม่ได้ตำให้ดูเพราะเพื่อนตำให้กินนะ พริก ใส่ไปเลยค่ะ จะให้แซ่บๆเนี่ยต้องใส่พริกเยอะๆค่ะ หน้านี้ก็จะอร่อยหน่อยเพราะมันมีมะกอกค่ะ สดตามเคยค่ะ อยู่ต่างจังหวัด เราจะได้กินของสดค่ะ สดจากต้นค่ะ เราจะมาช่วยกันสับมะละกอกันค่ะ เพราะตอนนี้เส้นมะละกอหมดแล้ว สับไว้ถ้าใครอยากกินก็ตำได้เลยอ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะช่วยเขา สับมะละกอ มาดูค่ะ กับข้าวงานแต่งค่ะ ต้ม เนื้อค่ะ เครื่องใน กำลังร้อนๆเลยค่ะเนี่ย น่าทานไหมคะ หม้อใหญ่เลยค่ะเนี่ย ไม่รู้เบอร์อะไร รู้แต่ว่าเป็นหม้อใหญ่เลย สองหม้อใหญ่ๆเลยนะ ใครขาเนื้อก็ เชิญเลยนะคะ สดมาก ต่างจังหวัดเนี่ย ของจะสดค่ะ เดี๋ยวดูอีกหม้อดีกว่าเนาะ หม้อนี้จะร้อนกว่าค่ะ กำลังร้อนๆเลย เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ เนื้อก็จะสดค่ะ เครื่องในรวมคิดว่านะ แต่ว่าตูนไม่กินเนื้อค่ะ คงต้องกินส้มตำค่ะ แล้วก็เศษอะไรอะ ปลาค่ะ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินไง นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลย ใครที่ชอบเนื้อนะคะ ต่างจังหวัดเราเนี่ยเนื้อจะสดค่ะ นี่กำลังร้อนๆเลย หม้อใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าสองหม้อเลยอะ พูดไปก็กลืนน้ำลายนะคะเนี่ย ตอนเช้ายังไม่ได้ทานข้าว ตอนนี้ก็บ่ายแล้วค่ะ ไม่รู้บ่ายเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวขอดูนาฬิกาก่อนนะคะ บ่าย 2:30แล้วค่ะ ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้ทาน ข้าวเที่ยงก็เพิ่งจะ เริ่มทาน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนค่ะ เดี๋ยวรอทานพร้อมเพื่อน ลองท้องไป 2-3 คำมา ไป เราไปดูกับข้าวที่ตูนทานได้ค่ะ ทานง่ายๆค่ะ มีอะไรก็อันนั้นแหละ เรากินเนื้อไม่ได้ก็กินอย่างอื่นค่ะ นี่ เรามาดูในหม้ออะ อยู่บนเตากำลังเดือดๆเลยค่ะ ต้มเครื่องใน อุ้ย ใกล้ไป จะมองไม่เห็น โอ้ ฝาก็ร้อนค่ะ กำลังเดือดปุดๆๆๆเลย เอาใจคนที่ชอบเนื้อนะคะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ ร้อน เดี๋ยวปิดไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ นี่ค่ะ กับข้าว ที่กินได้ค่ะ นี่ เพื่อนตำส้มตำมา แล้วก็ตักต้มเนื้อมา อันนี้คือ ที่เขาทานแล้วค่ะ เกี่ยวด้วยเนี่ย เนี่ย ที่กินได้คือนี่แหละ เสร็จ <laughs> ก็ทำไอ้นี่ต่อ น้ำขนมจีน เนี่ยแค่นี้ก็อิ่มแล้ว กินง่ายอยู่ง่ายอ่ะ ข้าวเหนียว นี่ข้าวใหม่นะ กำลังร้อนๆเลย
นั่งก็มีลูกได้
เพื่อนก็หิวข้าว เนี่ยถ่ายคลิปรอเพื่อนนะคะเนี่ย ดูเขาตำส้มตำมา เราชิมไปแล้วประมาณสองคำนะ มาค่ะมาทานข้าวด้วยกัน มื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงรวบเลย ทีเดียว
รุ่นเดียวบ่ คู่รุ่นเดียวบ่
นี่เรารุ่นน้อง
ได้กับข้าวมาเพิ่มอีกแล้ว
โกอยู่นะฮะน่ะ
ส้มผัก
ย่างไปกูเออนั่นนะ
ทำเองนะ
จุ่มเอาไปเว้นฮะ
โน่นคืออาหารน้องหมา <laughs> นำเสนอทุกอย่าง ตอนนี้กำลังหิวมาก เออเขาจะกินแม่เขาแล้วค่ะ น้องหมาเนี่ย หิวจัด แต่ก็ยังไม่ได้กินสักที เอาแบ่ง นี่อาหารน้องหมานะสองกะละมัง บ่ายแล้ว ลูกยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ
ฮะ
แล้วก็มาต่อที่ เราจะง้างหัวปลาเนี่ย
นี่นะกะทิ
ปลานิลผลของการไม่กินเนื้อก็คืออย่างนี้แหละค่ะ เราก็จะได้กินแบบนี้แหละ
กะทิมันของเฮาไปทางนั้นเขาไม่กิน แกะเนี่ย
โอ้ยบ่เห็นชิมหลายนะ
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ ขอตัวทานข้าวก่อน
แกะโปะ
ทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงนะ
แกะพระรามดีนะ
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ส้มตำค่ะ รอบบ่ายค่ะ
อันเอามาเลยลูกสาวมาที่ค้างแกะ